อันนี้คลิปที่สองนะครับ ลืมแจ้งนะครับ ถ้าเล่นแบบใส่เหรียญนะครับ เมื่อกี้นี้เราเราถอดซ็อกอ่าเราเสียบซ็อกเก็ตเสียบอะไรเสร็จแล้วนะครับ ให้มาเสียบตรงนี้ด้วยนะครับ ให้ดึงตัวนี้ออกมานะครับ กดตัวนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ กดตัวนี้ดึงออกมานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ลืมแจ้งไปนะครับ เดี๋ยว พอถอดตัวนี้ออกมานะครับ พลิกดูด้านล่างนะครับ จะเห็นไหมครับ นี่ จะเห็นตัวนี้สายมันก็เป็นซ็อกเก็ตใครซ็อกเก็ตมันอยู่แล้วนะครับ เสียบเสียบไปนี่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ให้เราเอาตัว ตัวแปลงตัวนี้นะครับ ถอดตัวแปลงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมถอดก่อน อ่า ถอดตัวแปลงตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ ให้เสียบซ็อกเก็ตเข้าไป อันนี้เป็นซ็อกเก็ตใครซ็อกเก็ตมันอยู่แล้ว มันมันเสียบสลับกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เราก็เสียบไปให้มันถูก ถูกซ็อกเก็ตนะครับ เดี๋ยว โอ้อันนี้เป็นของอันใหญ่ เดี๋ยวเราเสียบอันเล็กอยู่อันนี้ นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ อันนี้ของใครของมันอยู่แล้วครับ คือมันเป็นอันเล็กกับอันใหญ่นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะสลับนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าสลับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ นี่ อันนี้เราก็เล่น แบบใส่เหรียญนะครับ ถ้าสมมุติเราจะเล่นแบบออโต้นะครับ เราก็ถอดตัวนี้ เดี๋ยวนะครับ นี่ ถอดตัวนี้ ออกมาเหมือนเดิมนะครับ ถอดออกมาเหมือนเดิม นี่ ถอดออกมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเล่นแบบออโต้ แล้วก็ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ นี่ผมก็จะทำเป็นแบบออโต้ให้ก่อนนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ใส่เข้าไป เสร็จแล้ว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็ถอดอยู่แล้ว ถอดเลยนะครับ ถอดตัวนี้ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไป นะครับ นี่ นี่ เสร็จแล้วนะครับ อ่า เสร็จแล้ว อันนี้เราก็ รีเซ็ตตู้เหมือนเดิมแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือเล่นแบบออโต้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีสองคลิปนะครับ